อาการ tennis elbow เป็นยังไง แล้วถ้าเราไม่ได้เล่นเทนนิส เราจะมีอาการแบบนี้ได้ไหม เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
แพ้ค่ะ
แฟรงค์ครับ
โยค่ะ ยุ้ยค่ะ หมอเมย์ค่ะ พบกับพวกเราในรายการสาระห้านาที
สวัสดีค่ะ ยุ้ยค่ะ มาพบกับยุ้ยในรายการสาระห้านาทีกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลายคนอาจจะเคยมีอาการเจ็บตรงบริเวณข้อศอกด้านนอก บริเวณตอนเวลาเล่นคอม จับเมาส์ หรือว่าเวลาเล่นเกมกันใช่ไหมคะ พอเราไปหาใน Google ก็อาจจะเจอว่าอะอาการพวกนี้เป็นอาการ tennis elbow วันนี้เราจะมาดูกันว่าอาการ tennis elbow เนี่ยไม่ใช่นักเทนนิสเนี่ยเป็นได้ไหม และมีอาการเป็นยังไงค่ะ อาการ tennis elbow โดยทั่วไปเนี่ยถ้าเกิดว่าอธิบายให้เข้าใจง่ายก็คือว่าเราจะมีอาการเจ็บตรงบริเวณข้อศอกด้านนอก บางคนก็จะมีอาการเจ็บตลอดเวลา บางคนก็จะมีอาการเจ็บเวลากด หรือว่าบางคนก็จะมีอาการตึงขึ้นตรงบริเวณแขนด้านบน แล้วก็ลงข้างล่างตรงแถวบริเวณด้านนอกตรงนี้เหมือนกัน โดยที่มาของชื่อเนี่ย โดยเริ่มแรกเนี่ยมักจะพบในนักเทนนิสค่ะ อาการก็คือการเอามือเนี่ยจับตัวไม้แล้วก็ใช้แบ็คแฮนด์ประมาณนี้ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยอาการที่เกิดก็จะอยู่ในลักษณะของ action แบบนี้นะคะ ก็คือการกำแน่นเหวี่ยงแขน ซึ่งพอเจอในนักเทนนิสเขาก็เลยมาตั้งชื่อว่าอะ tennis elbow ซึ่งจริงๆแล้วก็คือเป็นกลุ่มอาการที่มีอาการบาดเจ็บตรงกล้ามเนื้อ แล้วก็เส้นเอ็นตรงบริเวณด้านนอกของข้อศอก ซึ่งนอกจากนักเทนนิสแล้วเนี่ยมักจะเจอในสายคอมพิวเตอร์หรือพวก office syndrome เวลาที่จะต้องอยู่ในท่าที่จับเมาส์ โดยเฉพาะข้างขวาที่มักจะพบได้บ่อย การจับกรรไกรตัดกิ่งไม้ ก็คือในลักษณะของนิ้วชี้แล้วก็นิ้วโป้งในการทำ action นักเขียน จิตรกร จับเสียมหรือว่าหิ้วของ มีการ test ง่ายๆที่เรียกว่า Cozen test ก็คือหมุนหมุนมือแบบนี้นะคะ จากนั้นก็กระดกข้อมือขึ้นค้างไว้ แล้วใช้มืออีกข้างนึงออกแรงต้าน พอต้านปุ๊บเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรามีอาการ tennis elbow ก็คือเราจะมีอาการเจ็บตรงบริเวณข้อศอกตรงนี้ สำหรับหลายท่านที่กำลังสับสนว่า เอ๊ะ ตกลงเราเป็น golfer elbow หรือว่าเป็น tennis elbow เนี่ย มีวิธีการแยกง่ายๆเลย คือตำแหน่งของการเกิด สองจุดเนี่ยจะเป็นจุดเกาะของกล้ามเนื้อ ตำแหน่งที่ลากไปแล้วมันอยู่ตรงกัน ก็คือ golfer elbow ก็คือจะเป็นด้านในค่ะ ส่วน tennis elbow ก็จะเป็นด้านนอก แยกกันแบบนี้ง่ายๆค่ะสำหรับพยาธิสภาพของการเกิดหรือกลไกของการเกิด อย่างแรกก็คือการอักเสบของตัวเส้นเอ็นนะคะ จะเป็นเส้นเอ็นที่มาเกาะกับปุ่มกระดูกตรงนี้นะคะ จะมีการอักเสบของเส้นเอ็นที่มาเกาะทำให้เรารู้สึกเจ็บตรงบริเวณนี้ หรือจะเกิดจากอาการตึง การดึงของตัวกล้ามเนื้อตรงบริเวณของแขนด้านนอก หรือเรียกว่า extensor group นะคะ หรือว่ากล้ามเนื้อที่ใช้ในการกระดกข้อมือแบบนี้นะคะ นอกจากอาการบาดเจ็บที่พูดไปแล้วนะคะ อาจจะเกิดจากกลุ่ม myofascial pain หรือกลุ่มอาการปวดกล้ามเนื้อเรื้อรังที่ร้าวลงศอกได้ อย่างเช่นบริเวณ กล้ามเนื้อหลังแขนตรงนี้ หรือเรียกว่ากล้ามเนื้อกลุ่มไตรเซปได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่อาการเจ็บกล้ามเนื้อเรื้อรังตรงบริเวณแขนทั้งหมดเนี่ยที่อยู่ด้านนอกเนี่ยหรือว่าตรงบริเวณที่เกาะข้อศอกก็มักจะเกี่ยวข้องและก็สัมพันธ์กัน วิธีการดูแลตัวเองเบื้องต้นง่ายๆ คือการยืดก็จะใช้วิธีการยืดแขนออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นกดข้อมือลงนะคะ ใช้มือจับตรงบริเวณฝ่ามือแบบนี้นะคะ แล้วก็กดลงให้รู้สึกตึงบริเวณกล้ามเนื้อตรงบริเวณนี้นะคะ ด้านนอก สิ่งสำคัญก็คือกระดกข้อมือลงเสร็จข้อศอกต้องตึงแบบนี้นะคะ เหยียดศอกให้ตรง จากนั้นค้างไว้นับหนึ่งถึงสิบทำประมาณสักสามเซตหรือห้าเซตก็ได้ท่าต่อไปก็คือท่ายืดกล้ามเนื้อตรงนี้นะคะ ก็คือกล้ามเนื้อไตรเซปวิธีการยืดก็คือยกแขนขึ้นมานะคะ จับตรงบริเวณสะบัก จากนั้นเราใช้มือเราผลักไปด้านหลัง ให้รู้สึกตึงบริเวณท้องแขนแบบนี้ พอเราตึงท้องแขนแล้วแล้วก็ค้างไว้นับหนึ่งถึงสิบเหมือนกัน ทำสามถึงห้าเซตนะคะ หากยืดกล้ามเนื้อเหล่านี้แล้ว แล้วก็อาการบาดเจ็บของเราน้อยลง เพื่อที่ไม่ให้มีอาการบาดเจ็บซ้ำก็คือการออกกำลังกล้ามเนื้อที่บาดเจ็บนะคะ พอไม่มีอาการเจ็บเราใช้วิธีการออกกำลังกล้ามเนื้อ โดยตาม action ของกล้ามเนื้อก็คือการกระดกข้อมือขึ้นแบบนี้ ใช้เริ่มจาก weight เบาๆก่อนก็ได้ อันนี้จะใช้ประมาณอ่ะครึ่งกิโลกระดกขึ้นลงอย่างนี้นะคะ อาจจะเอามือวางบนโต๊ะก็ได้ แล้วก็ให้กระดกข้อมือขึ้นอย่างนี้นะคะ อาจจะทำค้างนับหนึ่งถึงสิบแล้วก็ค่อยปล่อยก็ได้ หรือว่าจะทำขึ้นลงอย่างนี้ช้าๆนับหนึ่งถึงสิบก็ได้ทำประมาณสิบครั้งสามเซตค่ะ อีกมัดหนึ่งที่แนะนำให้ออกกำลังกายก็คือกล้ามเนื้อไตรเซปกล้ามเนื้อไตรเซปที่เรายืดเสร็จเราก็จะมาให้ออกกำลังกายนะคะ ก็คือเริ่มจากท่านี้ จากนั้นเรา ทำแขนให้ตรงให้นิ่งนะคะ จากนั้นค่อยๆยกขึ้นมานะคะ เราจะรู้สึกเมื่อยบริเวณท้องแขนนะคะ ทำซ้ำเหมือนกัน แต่สมมุติว่าทำไตรเซปแล้วเรารู้สึกว่าเราปวดหลัง เราก็จะสามารถทำในท่านอนก็ได้นะคะ อาการ tennis elbow เนี่ยจะเป็นอาการที่ค่อนข้างที่จะพบมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนก็อาจจะสงสัยว่าในระหว่างที่เรามีอาการ อาการที่มันเกิดจากการใช้งานหรือทำงานเนี่ย มันจะมีตัว support ที่จะสามารถช่วยในการทำงานได้อย่างเช่น เขาเรียกว่า tennis elbow support เลยค่ะ จะเป็นตัว support กล้ามเนื้อตรงบริเวณนี้รัดลงใต้บริเวณข้อศอกนะคะ ในตัว support ก็จะมีปุ่มปุ่มเล็กๆเอาไว้สำหรับกดกล้ามเนื้อเอาไว้ไม่ให้ทำงาน ข้อสำคัญของตัวของการใส่ตัว support ก็คือเราจะใส่ก็ต่อเมื่อเราจะจำเป็นที่จะต้องใช้กล้ามเนื้อมัดนั้นทำงานเท่านั้นนะคะ โดยที่ไม่แนะนำให้ใส่ตลอดเวลา แต่ข้อควรระวังก็คือการใส่ support เป็นเวลานาน จะทำให้กล้ามเนื้อตรงบริเวณนี้มีอาการอ่อนแรงไปได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องทำในการที่จะทำให้อาการบาดเจ็บหายได้เร็วขึ้นก็คือการลดการใช้งาน การยืดเหยียด และก็การออกกำลังกายเป็นประจำค่ะ หวังว่าวันนี้ข้อมูลจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะคะ แล้วก็หากใครมีคำถามเกี่ยวกับอาการเหล่านี้ สามารถถามไว้ในใต้คอมเมนต์ได้นะคะ หรือว่าใครสงสัยอาการหรือว่าต้องการสอบถามเพิ่มเติมสามารถถามมาได้ใน inbox May Clinic คลินิกนักวิ่งโดยหมอเมย์นะคะสำหรับวันนี้ ยุ้ยลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ